สวัสดีครับ ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบที่เกี่ยวกับการเก็บข้อมูลการติดโควิดนะครับ แล้วก็การฉีดวัคซีนนะครับ เราก็จะเห็นว่าสถานที่ต่างๆนะครับ หรือว่าบริษัทหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็เริ่มเก็บข้อมูล คนติดโควิดนะครับ แล้วก็ข้อมูลการฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็เก็บเพื่อมาสรุปผลหรือมารายงานผลนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเรายังไม่ได้เก็บเข้าระบบนะครับ เวลาเราจะดูข้อมูลทีเราก็ต้องไปเรียกทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำระบบขึ้นมานะครับ เพื่อให้ สมาชิกนะครับในองค์กรของเรานะครับ พนักงานเนี่ยเข้ามากรอกเข้าสู่ระบบด้วยตนเองนะครับ จะได้ ลดการซ้ำซ้อนในการทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูระบบกันเลยดีกว่านะครับ ก็เข้าสู่ระบบแอดมินนะครับ เข้ามาปุ๊บ อันนี้ก็เป็นแอดมินนะแอดมินก็จะ สามารถเพิ่มผู้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็แอดมินเนี่ยเป็นคนกรอกข้อมูลด้วยตัวเองได้นะของแอดมินเอง นะครับ ก็คราวนี้ก็ ที่เอาหลักๆก่อนนะครับ ก็จะมีชนิดวัคซีนนะครับ ก็สามารถเพิ่มชนิดวัคซีนได้นะครับ ว่า มีวัคซีนอะไรบ้างนะที่ฉีดลงไปนะครับ ต่อมาแผนกครับ ก็เป็นแผนกครับว่าที่ทำงานเราเนี่ยมีแผนกอะไรบ้างนะครับ ต่อมาจะเป็นผู้ใช้งานนะครับ ก็เราจะเพิ่มผู้ใช้งานนะครับ ให้กับ พนักงานนะครับ แล้วก็มีโปรไฟล์ครับ เพื่อเปลี่ยนรหัสผ่านหรือเปลี่ยนข้อมูลตัวเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวลองทดลองการใช้งานเลยดีกว่านะครับ ก็จะมาเพิ่มผู้ใช้งานนะครับ ก็ เราจะดัมจากฐานข้อมูลก็ได้ครับ หรือว่าจะเพิ่มทีละคนก็ได้ครับ จากฐานข้อมูล ของเรานะครับ ก็เป็น นายสมชายเรียนเก่งแล้วกันนะครับ อยู่แผนก ซ่อมบำรุงนะครับ ตรงนี้ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปครับใส่ไป ใส่อีเมลไปครับ ใส่ที่อยู่ครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเอาได้นะครับ ต่อไปก็เป็นชื่อการเข้าระบบนะครับ ผมสมมติว่าใส่เป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วกันนะครับ รหัสผ่านนะครับ เป็นผู้ดูแลหรือผู้ใช้งานครับ เป็นผู้ใช้งาน กดบันทึกเข้าไปครับ นี่ก็เพิ่มผู้ใช้งานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ มาดูว่าเขาจะกรอกอะไรลงไปในระบบได้บ้างนะครับ ก็จะมีข้อมูลการ การตรวจนะครับ ก็เป็นผล เอ ที เค ครับ นี่รูป เอ ที เค ครับ ว่าติดหรือไม่ติดตรวจวันไหนรายละเอียดนะครับ อันที่สองครับ การติดโควิดครับ ติดเมื่อไหร่ วันที่ตรวจเมื่อไหร่ รักษาเมื่อไหร่ แล้วรักษาที่ไหนนะครับ ต่อมาข้อมูลการฉีดนะครับว่า ฉีดเข็มเท่าไหร่ครับ เข็มหนึ่ง เข็มสอง เข็มสาม เข็มสี่ เข็มห้านะครับ ฉีดเข็มเนี่ยใช้วัคซีนอันไหนครับ ฉีดวันที่เท่าไหร่ นะครับ ต่อมาจะเป็นรายงานการฉีดวัคซีนนะครับ กับติดโควิดครับ สามารถกดดูได้ ก็คือกดข้อมูลจากตรงนี้แหละนะครับ คราวนี้เดี๋ยวลองมากรอกข้อมูลจริงๆดีกว่านะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปครับ อ่าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ต่อไปจะเป็นผลการตรวจโควิด เห็นไหมครับ ก็กดเพิ่มข้อมูลได้นะครับ แล้วก็ เพิ่มเข้าไปครับ ก็เลือกไปว่าติดหรือไม่ติดนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปนะครับ โอเคครับ ก็ใส่รูปเรียบร้อยครับ ก็บอกเลยว่าติดหรือไม่ติด ตรวจวันไหนครับ รายละเอียดมีหรือเปล่านะครับ ก็กดบันทึกเข้าไป นะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วครับว่าขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ ถ้าเราออกจากระบบครับ เราไปดูที่แอดมินนะครับ แอดมินเองเนี่ยก็จะเห็นทุกคนนะครับ ที่กรอกเข้ามา เห็นไหมครับ จะเห็นเลยทุกคนที่กรอกเข้ามา เสร็จแล้วก็จะปริ้นเป็น Excel ก็ได้นะครับ นะครับ หรือว่าจะ search ตามแผนกก็ได้ครับ กด search ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อจะดูว่าเฮ้ยแผนกนี้มีใครติดบ้าง ไม่ติดบ้าง ติดวันไหน แล้วก็ export เป็น Excel เพื่อสรุปผลนะครับ เดี๋ยวผมออกจากระบบก่อนนะครับ เข้าไป user ของธรรมดา อันนี้ก็ วิ่งให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ต่อมาก็การติดโควิดครับ ก็กดเพิ่มข้อมูลได้ครับสมมติว่าตรวจวันนี้ แล้วก็แต่ไปรักษาวันพรุ่งนี้นะครับ รักษาที่บ้าน ก็กดบันทึกครับ ก็จะเป็นการ บันทึกของตัวเองครับว่าติดโควิดเมื่อไหร่ แล้วก็ไปรักษาเมื่อไหร่ รักษาที่ไหน อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมารายงานการฉีดโควิดครับ ไม่ใช่ฉีดโควิด ฉีดวัคซีน เลือกเลย เข็มหนึ่ง ฉีดชิโนฟาร์มวันที่เท่าไหร่ กดบันทึก นะครับ เข็มสอง ฉีดเมื่อไหร่ นะครับ อะไรแบบนี้ครับ ก็กรอกเข้าไป นี่ครับ ก็จะเป็นการ ดูรายงานนะครับของตัวเองนะครับ ว่าตัวเองฉีดวัคซีนเท่าไหร่เมื่อไหร่ยังไงนะครับ คราวนี้เวลาแอดมินนะครับ แอดมินดูครับ แอดมินก็สามารถดูได้นะครับว่า เฮ้ยคนคนนี้ฉีดวัคซีนไปยังนะ อะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ก็สามารถดูได้นะสมชายเล่นเกม ฉีดวัคซีนไปแล้วสองเข็ม แบบนี้นะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นระบบ จัดเก็บข้อมูลโควิดนะครับ แล้วก็ข้อมูลการฉีดวัคซีนนะครับ